สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญ รู้จักกันไหมเอ่ยการอ่านจับใจความสำคัญคืออะไร ไม่รู้จัก ลืมแล้ว เอาวันนี้เรามาทบทวน เรามาเรียนรู้เพิ่มดีกว่าว่าการอ่านจับใจความสำคัญคืออะไร ก่อนดีกว่า ว่าเราอ่านได้กันหรือเปล่า อ่านพร้อมกันได้ไหม อ่านพร้อมกันนะ มองไม่เห็นหรอ ได้ไหม อ่านพร้อมกันนะ อ่านพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ถูกไหมเมื่อกี้ หรือว่าเพิ่มความเร็วดีกว่า สนุกเหรอ อ่ะ งั้นเพิ่มความเร็วดีกว่า เพิ่มความเร็วสักนิดนึง ลองไหม ลองไหม เราเพิ่มความเร็วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเพิ่มความเร็วนิดนึงแล้ว หนึ่ง สอง สาม ความสำคัญ อ่า นี้เป็น เคยฟังหรือเปล่าเพลงนี้ เห็นหรือเปล่าว่ามันจะมีทั้งหมดไฮไลท์อยู่สามไฮไลท์ เห็นหรือเปล่า ซึ่งในเพลงนี้ครูจะให้นักเรียนเนี่ยหาคีย์เวิร์ดสำคัญของเพลงว่ามันพูดถึงเรื่องอะไร ในสามไฮไลท์ ใครตอบข้อ 1 ใครตอบข้อ 1 มีไหมใครตอบข้อ 1 ใครตอบข้อ 2 ใครตอบข้อ 3 อยู่กับพี่ลำบากนะ อ่ะ ใครตอบข้อ 3 บ้าง แล้วที่เหลือตอบอะไรเอ่ย คำตอบข้อนี้คืออะไร หรือว่าข้อนี้คืออะไร คำตอบข้อนี้ก็คือข้อ 3 อยู่กับพี่ลำบากนะ เพราะว่าอะไรเอ่ย ใช่ เพราะว่าพออยู่กับพี่ลำบากนะ แล้วสุดท้ายมันเป็นยังไง ลำบาก แล้วก็ไม่มีหลุยส์วิตตอง ไม่มีต่างๆ ถูกไหม ต่อไปมาดูเพลงที่สองกันดีกว่า ใครมีแฟนเก่าคนโปรดหรือเปล่า มีหรือเปล่า มีหรือเปล่
ทำไมปอนจูนไม่อยู่เลยอ่ะ
นี่ อันนี้เลย ไหนใครตอบข้อแรกใครตอบข้อแรกเธอคือแฟนเก่าคนโปรดมีไหม คนเดียวใครตอบข้อสอง ใครตอบข้อสาม ที่เหลือตอบอะไรตอบสี่
ตอบหมดเลย
ตอบหมดเลย อันกลางบอกว่าแววตาเธอคู่นั้นไม่ได้ต่างจากคนที่เคยรู้ใจ ข้อนี้ตอบอะไร ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ หนึ่งเพราะว่าเธอคือแฟนเก่าคนโปรดสุดท้ายแล้วเป็นยังไงการค้นหาสาระของเรื่องที่อย่างที่ผู้เขียนเนี่ยต้องการที่จะสื่อโดยในหน้าน้อยย่อหน้าประโยคใจความหลักคืออะไรเลย
คือประโยคที่สรุปความคิดของ
ของใคร ของผู้เขียนไว้เพื่ออะไร อ่านเอาใจความสำคัญกันก่อนหนึ่งเป็นพื้นฐานของการอ่านสองเป็นการรับทราบข้อมูลในระยะสั้นสามเป็นการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นพื้นฐานของการอ่านก็คือหนึ่งเราเนี่ยสามารถเมื่อเราอ่านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปประเมินค่าแล้วก็เพื่อที่จะวิเคราะห์ ว่าเรื่องนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไร ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ต่อไปข้อที่สองเป็นการรับทราบข้อมูลในระยะเวลาสั้นเมื่อเวลาเราอ่านเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราอ่านแล้วเพื่ออะไรเพื่อที่ต้องการทราบว่าเรื่องนั้นคือ เรื่องอะไรเขาพูดถึงเรื่องอะไรถูกไหม เป็นการอ่านจับใจความนี้ก็คือเป็นการอ่านเพื่อที่จะให้เข้าใจในระยะเวลาอันสั้นหนึ่งสองสาม อันนี้ความสำคัญอยู่ตรงไหน อยู่ตอนต้นเขาบอกว่าอะไร ความสมบูรณ์ของชีวิตมาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐาน สังเกตไหมว่าหลังจากคำว่าพื้นฐานมีคำว่าอะไรอยู่ ตำแหน่งอะไร มีไหมตำแหน่งนี้
สรุปอ่านย่อหน้า
ถูกหรือเปล่า เรียบเรียงเอง เป็นการหาใจความสำคัญโดยที่ผู้อ่านเรียบเรียงขึ้นมาเอง ก็คือจะไม่ปรากฏในย่อหน้าอะไรเลย เดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันเร็ว การเดิน
การว่ายน้ำการออกกำลังกายการออกกำลังกาย
มีสี่ขั้นตอนที่หนึ่งคือ อ่านสอง พิจารณา สาม เรียบเรียงสี่ ทบทวนนะถูกต้อง ให้มีคำถามดีกว่า วันนี้วันที่ เท่าไหร่นะ26ใครเลขที่6มีหรือเปล่า ไหนลองตอบคำถามข้อแรกสิ ข้อแรกถามว่าการตั้งจุดมุ่งหมายในการจะต้องอะไร มีจุดมุ่งหมายในการเพื่อที่จะหา ใจความสำคัญของเรื่องที่จะ อ่านถูกต้องต่อไปนี้เดือน 5 เดือน5ใครเลขที่5มีไหม ลองถามข้อ2ดู เมื่อไรทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเป็นหลักในการอ่านจับใจความสำคัญถูกหรือผิดข้อนี้ เพราะว่าอะไรเอ่ย อยู่ในหัวข้อเดียวกับการอ่าน พอเราอ่านปุ๊บเราก็ต้องหาว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่แล้วก็อย่างไรเพื่อที่จะเข้าใจถูกไหม หัวข้อข่าวเรื่องนี้คืออ่านไม่ผิดหนุ่มเข่าทรุดแค่โยนสายชาร์จมือถือไว้บนเตียง10 นาทีรถดับเพลิงมาบ้าน
ไอ้ปูเป้
ใครเอ่ยใครชอบทิ้งไว้ในห้อง
ปูเป้บ่อยมาก
ไฟไหม้บ้านได้เลยนะ นักเรียนอ่ะลองอ่านดูว่า เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นหรือเปล่า อันนี้เห็นไหม ในห่วงทำอะไรเอ่ยทำอะไรในห่วงทำอะไรเมื่อกี้ ชาร์จแบตไว้แล้วก็ ชาร์จแบตไว้ถูกไหม ที่ไหน บ้านของในห่วงเองเมื่อไหร่ ก่อนที่จะออกไปถูกไหมเมื่อกี้เขาบอก
ทำไม
ทำไม ลืมไว้ แล้วอย่างไร ไฟไหม้ นี่ก็เตือนไว้สำหรับคนที่ยังไงเอ่ยชอบทิ้งไว้ในบ้านถูกไหมใครชอบเล่นโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จไว้บนเตียงไม่แน่นะอาจจะช็อตขึ้นมา
ต่างมากมาย
ถูกต้องไหม ถูกต้องหรือเปล่า ถูกต้องเหรอ คำตอบคือถูกต้องเพราะว่าหลังจากคำว่ามากมายเขาใช้คำว่าทั้งเบาหวานความดันสูงไขมันในเส้นเลือดหัวใจโรคไตนี่เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าโรคแต่เรียกเป็นประโยคอะไรเป็นประโยคอะไร
โลก
ประโยคใจความ
ประโยค
ประโยครองเพราะว่ามันใครอ่านเลยเราอ่านเลยหมู่บ้านที่สอง
ถ้าเขาตอบไม่ได้หนูขอตอบ
แบ่งกันแบ่งกัน
อาหารเช้าสำคัญ
ไหนตัวแทนหมู่บ้านบ้านที่สองมีไหมตัวแทนบ้านที่สอง
ตัวแทนหมู่หนึ่งช่วยเองค่ะไม่ต้องยุ่งค่ะ
ได้สารอาหารแก่ร่างกาย
ใช่หรือเปล่าไหนลองคุยกับหมู่วันข้อที่สองก่อนคุยกันก่อน ถูกไหมลองช่วยกันช่วยกันก่อน มั่นใจไหมมั่นใจในการเลือกหรือเปล่า มั่นใจเต็มร้อยเลย ไหนไหนลองคุยกันเร็วไหนลองคุยกันดู คิดว่าอะไรคิดว่าอะไร ได้หรือยังได้หรือยัง ไม่รู้เหมือนกัน